สวัสดีนะท่าน
เป็นงานยาย
โอ้เด็กๆน่าจะกำลังเก็บกวาด ทำความสะอาดอยู่ เออดีมากเลยลูก เออดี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 เฮ้ยหกแล้วนี่ อะไรนี่ โอ้หกแล้ว
สีลม
โอ้เทนเนอร์หมดแล้ว แม่แล้วก็ลูกๆนะกวาดจนไม้กวาดปิ้นหมดแล้ว ไม้กวาดนี่พังหมดแล้ว เออเก็บให้เป็นระเบียบนะ ดีมากเลย
เจ้าเสียเมื่อเหรออันนั้นนะ
ฮะ
ตอนนั้นบ่ต้องทิ้งเนาะ
อันไหน อันนี้บอ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะเก็บกลับอยู่
ค่ะ
เออ โอ้แต่ละเม็ดเรา ให้เห็นหัวน็อตก็เก็บหัวน็อตไว้นะอย่าทิ้งนะ มันตัวระบาด โอ้ ของหนูนอนห้องไหน หนูยังนอนห้องนี้เหรอ ห้องนี้นะ นอนสองคนได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ
พ่อกับแม่จะนอนห้องนี้นะ ได้หรือเปล่า <laughs> เออเด็กๆนะท่าน อ่ะเดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ก่อนเพราะว่าเพื่อนจะได้ปิดประตู นอนได้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเก็บรายละเอียดนะ สวยดี ล็อกประตูได้ล็อกกลอนได้ หายห่วงนะทุกท่าน สวยงามที่ตากผ้าก็เพียบนะ ไม่ต้องไปตากระโยงระยางแบบนั้นแล้วนะ ซื้อไม้แขวนเสื้อ
ค่ะ
ลงทุนซื้อไม้แขวนเสื้อสัก40 บาทนี่ไปร้านทุกอย่าง20นะ ไม่ต้องไปตากแบบนั้น ทำให้อย่างสวยแล้ว ตากเป็นระบบ ผ้าอันไหนแห้งก็มาตากที่ราวตัวนี้ ราวตัวนี้ ผ้าไหนเปียกก็มาตากอยู่นี่ นี่ทุกท่าน สวยงาม เข้าไปข้างในอุ่นเลย หน้าหนาวก็จะไม่หนาว บานเลื่อนตัวนี้ก็จะเลื่อนปิดเปิดได้โอ้สบาย ทีนี้ หน้าหนาวปุ๊บเลื่อนปิด ไม่ให้ลมเข้าเลื่อนปิด นะสบายทุกท่าน โอ้เด็กๆก็ช่วยกันกวาดอยู่ตรงนี้ ดีมากเลย พอทำบ้านเสร็จต้องกวาดต้องถูตลอดนะ อย่าให้มันรก
เอาให้มันสะอาด
ต้องให้มันสะอาดที่สำคัญหมา อย่าเอาหมาเข้าไปนอนด้วยล่ะ
ไม่ หน้าตำนาทีมงานมาเยี่ยมได้เลยนะ
เดี๋ยว
หวังว่าจะสะอาด
จะแอบมาสักวัน
ต้องสะอาดแน่นอน
นี่ตรงนี้ จะนึ่งข้าวตรงนี้ใช่ไหม ตรงใกล้ๆเสานี้เนาะนึ่งข้าวนะ ตรงแถวๆนี้เนาะ
ค่ะแถวๆนี้แหละ
แถวๆนี้นึ่งข้าวนะเดี๋ยวจะทำที่นึ่งข้าวให้แล้วก็ ที่เอาไว้เครื่องปรุงอ่ะ เอาไว้เครื่องปรุงเอาไว้ตรงไหน
หัวน่ะ
หัวนี่บ่ตรงนี้บ่ หรือว่าตรงแถวๆนี้
แถวๆนี้ก็ได้
นี่ผมจะเชื่อมเหล็กยืดลงมา ห้อย ทำเป็นที่วาง เพื่อไม่ให้หมามันปีนขึ้นไปได้ เครื่องปรุง นี่ฮะยืดเชื่อมเหล็กยืดลงมานะฮะ สวยงาม
ป้ามากวดตรงนี้หนู
สวยดีนะทุกท่านไม่น่าเชื่อเราจะทำฝีมือขนาดนี้
มากวดหนูดีอ่ะ
สวยแล้วก็ใหญ่อลังการมากเลย บ้านหลังนี้นะถ้าไปจ้างเขาทำเนี่ยไม่ต่ำกว่า 300,000 อ่ะ 300,000 ได้อ่ะ 2-3 แสนอ่ะต้องมีอ่ะ 250,000 ให้ช่างผู้รับเหมาเขามาประเมินดู 250,000 ไม่อยู่อ่ะ
กวดไปไหนหนู
ไปเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่ำมืดเนาะ โอเคครับผม นะเดี๋ยวเดินทางกลับนะ โอ้พอมายืนตรงนี้บ้านบังเอาไว้ลมไม่มาเลย อุ่นเลย นะครับหมาก็จะมานอนอยู่ตรงนี้เวลาหน้าหนาวนะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีลม บ้านมันบังเอาไว้ นะฮะ ประตูนี้หนูล็อกเอาไว้นะลูก เพราะว่าลุงยังไม่ได้เชื่อมที่กั้นเอาไว้เดี๋ยวลมมันพัดเดี๋ยวประตูมันพัง ล็อกไว้เลย ล็อกไว้ไม่ต้องเปิดเอาไว้ไม่ต้องเปิด
เอาที่ตักมาลูกเอาที่ตักมา
นั่นแหละ ลุงยังทำไม่เสร็จประตูตรงนี้นะ
ตักมาลูก
ฮะเดี๋ยวจะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม ทีมงานเราก็ทยอยกลับเนาะ วันนี้ก็มีผมนะที่ขี่รถตากลม <laughs> เราก็จะหนาวกันสองคนนะ ฝากไว้ที่นี้ทุกท่านสวัสดีครับ